สวัสดีครับอีตวาโกราพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือในสวนนะครับผมชื่อร้านโกแบ๋นในสวนนะฮะอยู่แถวบางกลางนนทบุรีบรรยากาศภายในร้านก็จะมี ต้นไม้มีน้ำอย่างเงี้ยนะครับผมมีบรรยากาศร่มรื่นมากมีเป็นซุ้มมีเป็น เอ่อที่ถ่ายรูปต่างๆนะฮะ ครับก็บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่าเดินเล่นกันได้อะไรเงี้ยนะฮะมีหลายที่นั่งอ่าทีนี้เราก็สั่งอาหารมาเป็น อ่าก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะฮะผมอ่ามีวุ้นเส้นด้วยนะฮะ ก็จะดีบรรยากาศก็ร่มรื่นอาหารก็อร่อยนะฮะดูนะครับ ชามนี้ถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณเอ่อสี่สิบห้าสิบบาทนะครับก็ราคาปกติก็อร่อยนะฮะ มีเมนูหลากหลายนะครับผมอ่านี้มาดูเส้นเล็กกัน เส้นเล็กก็อร่อยเนื้อก็อร่อยรสชาติกำลังดีครับผมสามารถมาทานกันได้แถวนนทบุรีนะฮะอ่าดูครับอ่าดูมาดูตับดูเนื้อใกล้ๆนะฮะอ่า คำกำลังพอดีอ่านี่สั่ง ส้มตำไหลบัวมาด้วยนะฮะอ่าเป็นกุ้งสดกับกุ้งสุกนะฮะ ชามนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะอร่อยมาก อืมรสชาติดีปลาร้าดีคือนัวเลยนะฮะ แถมกุ้งก็ยังสดอีกนะครับผมวัตถุดิบเขาดีนะฮะ ใครที่จะมาร้านนี้ก็สามารถมากันได้ที่แถวนนทบุรีแถวบางกลางนะฮะ มากินอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆได้ที่นี่เลยนะครับผมสามารถ search ใน Google ได้เลยนะครับโอ้โหดูกุ้งตัวใหญ่สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ